สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ Pick a deck นะคะในหัวข้อ นะคะว่า ใครนะคะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณเร็วนี้นะคะโอเคอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่หญิงทำบ่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าอัปเดตแต่ละช่วงเนาะ วันนี้จะทำทั้งหมด2 deck นะคะ deck แรกคือ deck นี้นะคะ อันนี้คือ deck ที่2นะคะ1นะคะ2 1สีแดงนะคะ2สีขาวๆนี้นะคะ กล้องไม่ชัดเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะคะสำหรับใครที่เลือก deck นี้นะ โอเคหญิงเลือก deck ที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ใครกันนะคะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้นะคะ ไพ่แบบ อ้าว ว้าว1ถ้วยนะคะสำหรับใครที่เลือกกล่องแรกใบแรก1ถ้วยนะคะ3ดาบนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The Empress นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ The Moon นะคะโอเค ใครนะคะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ หญิงรู้สึกนะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะคะ เป็นคนใหม่ๆแหละนะคะ แต่เป็นคนที่คุณอาจจะแอบชอบเขาอยู่หรือว่ามองกันอยู่คือไม่ใช่คนใหม่ๆในสังคมของคุณนะคะเป็นคนที่คุณรู้จักนะคะแต่ว่า แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบไม่ได้ชอบกันมาก่อนหรือเขาอาจจะไม่เคยจีบคุณแต่ว่า อาจจะเคยมองกันหรือพอจะรู้ว่า ถ้าคุณสงสัยใครอยู่อะนะคะ ในใจคุณอาจจะคิดว่าไม่ใช่หรอกเขาคงไม่ได้ชอบเรานะคะมันมีสามดาบขึ้นมาหญิงไม่ได้คิดว่าเป็นอกหักเป็นแฟนเก่าหรืออะไรนะหญิงคิดว่าแบบคุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นเขานะคะแต่จริงๆแล้วก็คือคนนั้นแหละนะคะคนที่คุณสงสัยหรือว่าคนที่คุณเล็งไว้อยู่แล้วนะคะ เล็งไว้อยู่แล้วหมายความว่าอย่างคุณอาจจะชอบคนคุณอาจจะแอบชอบคนคนนี้อยู่นะคะแต่ว่า คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณอะไรทำนองนี้นะคะคือบางคนก็จะมีเนาะแบบว่าเอ้ย เขาดูน่ารักเกินไปเขาไม่ชอบเราหรอกอะไรเงี้ยหรือว่าเอ้ยเขาดูดีเกินไปเขาคงไม่ชอบเราหรอกอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วคนนี้แหละค่ะคนที่คุณเล็งนี่แหละนะคะคนที่คุณชอบเขาเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ เขาเข้ามาจีบคุณนะเพราะเป็นหนึ่งถ้วยนะคะแบบที่เข้ามามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ The Empress ออกมาบอกอะไรนะคะออกมาบอกว่า คือคนที่คุณน่าจะประทับใจเขาอยู่แล้วนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่แบบมีดีนะคะดูน่าสนใจเป็นคนน่าค้นหาเป็นคนที่เพียบพร้อมอะไรนี้นะคะ ก็เลยเป็นคนที่ ทุกคนหรือว่ารวมถึงคุณด้วยให้ความสนใจเขานะคะ เป็นคนที่มีแต่คนปลื้มเขาอะนะคะเป็นคนที่แบบ บุคลิกลักษณะท่าทางของเขาดูดีไปหมดนะคะThe Moon ออกมาบอกอะไร The Moon เนี่ยใบนี้หญิงคิดว่า มันออกมาบอกว่ามันเซนส์ลึกๆของคุณว่าแบบ คนนี้แหละ ที่จะเข้ามาจีบหรือคนนี้แหละชอบฉัน คนนี้จะต้องเข้ามาจีบเราแน่เลย เดี๋ยวจะต้อง หรืออาจจะเคยคุยกันนะอย่างมากนะคะ <coughs> อาจจะเป็นคนคุยเก่าอะไรเงี้ย แล้ว คุยกันนิดนึงหรืออาจจะแค่ทักทายหรืออาจจะคุยหายไปไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็อาจจะปลื้มเขาอยู่แล้วแบบเขาหายไปช่วงนึงอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆเขาก็กลับมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบคนที่ไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณตั้งแต่แรกนั่นแหละนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบกันหรือคุณอาจจะเคยคุยกันแต่มันยังไม่มีความชัดเจนอะไรแล้วก็ คุณรู้สึกว่าแบบคนนี้แหละ คนนี้แน่ๆเลยที่ชอบเราอะไรเงี้ยนึกอารมณ์ออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่คุณคิดไว้แล้วว่าเป็นใคร เผลอๆนะอาจจะเป็นคนที่เขาเคยปฏิเสธคุณก็เป็นไปได้นะคะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแฟนเก่าหรอกนะคะเป็นรักครั้งใหม่นะคะ อาจจะยังไม่เคยคบหากันอาจจะเคยคุยกันนะคะอย่างมากแต่ว่า คุยกันยังไม่ถึงไหนก็อาจจะแบบ ล้มเลิกกลางคันอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเขามาจีบคุณแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เวลาอ่านไพ่ความรักก็จะเขินๆนิดนึงเนาะมันแบบ มันน่ารักอะ ยกเว้นเรื่องอกหักนะคะเรื่องอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอะไรเงี้ย ว้าย The Devil ค่ะ สามไม้เท้านะคะ แปดถ้วยนะคะทุกคน The Hierophant นะคะ หนึ่งดาบนะคะโอเค พอเปิดไพ่เพิ่มนะคะก็มีอีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับใครที่จะเข้ามาจีบคุณกองแรกนี้นะคะก็คือคนนั้นเขาไม่โสดนะคะเขามีเจ้าของอยู่แล้วเนาะด้วยแบบ The Devil 3ดาบ The Moon นะคะ8ถ้วยด้วย3ไม้เท้าด้วยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีพันธะแล้วนะคะแล้วเข้ามาจีบคุณนะคะแนวโน้มคืออะไรนะคะ แนวโน้มเนี่ยนะคะ รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่สมหวังนะตอนแรกเพราะว่าเขาอาจจะมีคนที่เป็นคนที่มีเจ้าของนะคะแต่ว่ามาชอบกันกับคุณอะไรอย่างงี้นะคะ คือจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะทุกคนหญิงก็ไม่ได้ว่ามันผิดมันถูกแต่ว่ามันอาจจะไม่สมหวังอาจจะทำให้เราเสียใจอะไรอย่างงี้นะคะ ทีนี้นะคะแนวโน้มเนี่ยอาจจะต้อง ระวังเนาะกับคนที่ คุณแบบอาจจะถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้ก็คือระวังที่จะลึกซึ้งกันเกินไปนะคะเพราะว่ามี The Devil ขึ้นมาเนาะมันเป็นไพ่ของ sexual นะคะคุณก็อาจจะพลาดพลั้ง หรือว่าอาจจะแบบเผลอใจ นะคะค่อนข้างที่จะลึกซึ้งกันเกินเลยเถิดอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะ และแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คือ ด้วยไพ่พระนะคะมากับ1ดาบมากับ8ถ้วยด้วยเนี่ยหญิงคิดว่าคุณอาจจะ สุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินออกมานะคะกรณีนี้เนาะต้องขอโทษด้วยที่ต้องอ่านตรงๆนะเพราะว่ามันตามหน้าไพ่นะคะ คือคุณก็จะหาความชัดเจนให้กับตัวเองค่ะแนวโน้มเนี่ยมันพัฒนานะคะมันไม่ใช่ไม่พัฒนาด้วยนะ มันพัฒนาด้วยนะคะ พัฒนาไประดับหนึ่งระดับไกลเลยนะคะลึกซึ้งนะคะแบบมีโอกาสที่จะได้เสียกันอะไรอย่างนี้นะคะ สูงมากๆนะคะแล้วก็พอมันพัฒนาไปสักพักหนึ่งมันจะต้องแบบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดถึงความถูกต้องนะคะแล้วต้อง convert ใส่กันนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่า มันเป็นแนวโน้มแบบนี้นะคะก็ เราก็ ป้องกัน protect ตัวเองไว้ก่อนในการแบบอย่าให้มันเกินเลยนะคะบางทีแค่เป็นกัลยาณมิตรกันก็ดีแล้วนะคะจะได้ไม่ต้อง มาเจ็บช้ำภายหลังนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่ามันเป็นแบบ general reading นะคะทุกคนมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยนะคะหรือว่าบางทีเนื้อเรื่องมันเหมือนกันแต่แบบบทสรุปมันอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสมากนะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะว่าไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ Four of Pentacles นะคะ4เหรียญ8ไม้เท้านะคะ8ดาบนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็5ถ้วยนะคะโอเค ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะหญิงอยากจะบอกว่าไพ่บอกว่านะคะ ให้คุณรักตัวเองนะคะคุณจะต้องหวงแหนความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าหวงแหนพลังงานบวกของคุณในตอนนี้นะคะคุณจะต้องรู้จักว่าอะไรที่มันพุ่งเข้ามาหาคุณเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะคะบางอย่างคุณรู้อยู่แล้วว่ามันทำให้คุณอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะเพราะมี8ดาบออกมานะคะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างความสัมพันธ์เนี่ย8ดาบมันก็เป็นความสัมพันธ์ในความลับเหมือนกันนะคะ เป็นความลับที่หาทางออกไม่ได้นะคะคุณต้องรู้จักที่จะให้อภัยตัวเองนะคะแล้วก็แบบรู้จัก ว่าเราจะยื่นโอกาสให้กับใครบ้างนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นน่ะ คนเสียใจมันอาจจะไม่พ้นตัวเราเองนะคะเพราะว่า5ถ้วยปิดจบเนาะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะแต่หญิงรู้อยู่แล้วนะคะว่า ส่วนใหญ่ก็คงจะเลือกไม่ไปต่ออยู่แล้วแหละนะคะถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของแต่บางทีกรรมเนาะกรรมสัมพันธ์นะคะ กรรมสัมพันธ์มันหลีกเลี่ยงบางทีมันยากนิดนึงเนาะ ยกเว้นตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ Express your love นะคะ Separation นะคะ Keep an open mind นะคะ โอเค ไพ่ก็สอดคล้องนะคะ คืออย่างที่หญิงบอกเลยนะคะ คือมันมีการเปิดใจ มันมีการแสดงออก มันมีการมาทำความรู้จักกันอะแล้วมันก็ไปได้ไกลด้วยนะคะ Express your love คือเขาจะมาแสดงออกเขาแบบ แล้วคุณด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าคุณมีใจ มันจะได้รู้ว่าแบบต่างคนต่างมีใจ ได้คุยบางทีอาจจะเผลอเลยก็ได้นะคะ แต่ สุดท้ายแล้วอะมันก็ต้องแยกกันนะคะคุณจะต้องเป็นจำเป็นจะต้องเปิดใจนะคะ ให้กับคนใหม่ๆอยู่ดีนะคะ คือมันไปต่อยากนิดนึงเนาะ ลัคนาราศีอะไรนะคะที่เป็นของคุณหรือเขานะคะ มีราศีมังกรนะคะ ราศีอันนี้ก็มังกรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราศีเมษนะคะ มีมังกรกับเมษนะคะ ที่เด่นๆเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิง แล้วก็ดูเผื่อดูไว้เพื่อที่จะเป็นแนวทางป้องกันว่าเราแบบอาจจะเจอแบบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะของชีวิตบางทีเราก็มีเจอแบบนี้บ้างนะคะ ทุกคนมีโอกาสเจอได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ ที่จะเจอแบบลักษณะรักซ้อนอะไรเงี้ย แต่เราจะต้องรู้ทันว่าแบบเราจะไปต่อหรือเปล่านะคะ โอเค ขออนุญาต move on มาที่กองที่2นะคะ เด็ก2 สวัสดีค่ะชาวเด็ก2มาดูกันว่าใครกันนะคะที่ กำลังจะเข้ามาจีบคุณเร็วนี้นะคะ ไว้ นี่ก็อยากจะมาจีบเหลือเกินนะคะ หญิงเลือกเด็กดีนะ พลังงานใหม่ๆก็จะไม่ได้เจอหรอกทุกคน อันนี้8ถ้วยนะคะ คือเป็นคนที่คุณหันหลังมา หรือว่าเป็นคนที่เขาหันหลังให้คุณไปนะคะ เปิดไปเผื่อเจอพลังงานใหม่ๆนะคะ ในเมื่อมันกระเด็นออกมาเนาะ มันก็แปลอย่างอื่นยากนะคะ King of Cups นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น ต่างชาติชาวเอเชีย หรือว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายนะคะ ลักษณะอาจจะแบบว่า ตัวท้วมๆนะคะ ขาวๆนิดนึงนะคะ หรืออาจจะสองสีแต่ไม่ดำนะคะ ไม่ดำ ไม่คล้ำ King Cup นะคะ King Cup The Sun นะคะ เป็นคนดัง <laughs> เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโปรไฟล์ดีหรือว่ามีชีวิตที่ดีกว่าคุณนะคะ เพราะเป็น The Sun เนาะ เป็นคนที่ถ้าไม่ถึงขนาดมีชื่อเสียงก็จะเป็นคนที่โด่งดังในวงสังคมที่เขาหรือคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่แบบมีตัวตนนะคะ ไม่ใช่คนธรรมดานะ เป็นคนแบบ มีโปรไฟล์ดีนิดนึงนะคะ The Tower นะคะ ตอกย้ำเลยกันนะ ตอกย้ำนะคะ ว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ ที่เลิกกันไปนะคะ ที่เลิกกันไปกระทันหันไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าอาจจะเลิกกันแบบทะเลาะก็ได้นะคะ ทะเลาะกันแล้วก็เลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแปดถ้วยด้วยนะคะ The Chariot นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติอย่างที่หญิงบอกนะคะ อาจจะเป็นแบบโซนยุโรปก็ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็น ช่างนะคะ สจ๊วต นักบิน วิศวกร ทำงานเกี่ยวกับยานยนต์นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องแบบก็ได้นะคะ ทหารตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ อาจจะเป็น ต่างชาตินะคะ หรือคนไทยที่ไปอยู่ต่างชาติแบบเป็น10 ปีอะนะคะ หรือว่า คนอีกประเทศนึงแล้วย้ายไปอยู่อีกประเทศนึงอะไรอย่างเงี้ย เป็นเวลานานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรียนนานๆ ไปทำงานนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าเป็นแบบ ประมาณนี้นะ คนที่จะเข้ามาจีบ ไม่มี energy ใหม่ๆเท่าไหร่นะคะ ถึงจะมี The Sun แต่มากับ The Tower ประกบแปดถ้วย อาจจะเป็นคนเก่านี่แหละนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกับคุณแล้วแบบอยู่ดีๆเขาก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเดี๋ยวนี้ก็เยอะเนาะที่เข้ามาดูดวงกับอย่างเงี้ยก็จะแบบว่า คุยอยู่แล้วหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มดีกว่านะคะว่า แนวโน้มที่เข้ามาจีบแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Lovers นะคะ Judgment นะคะ ตอกย้ำเหลือเกินนะคะ 10 ดาบนะคะ 10 ดาบ The Fool นะคะ The Fool Six of Pentacles นะคะ โอเค หญิงว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แนวโน้มเนี่ย ตอนที่คนคนนี้เข้ามาจีบคุณน่ะ คุณจะดันแบบ มีคนคุยพอดีนะคะ เป็นคุณนะ เป็นคุณที่ดันมีคนคุย อยู่ก่อน หรือพอเขาเข้ามา คุณก็จะมีคนคุยใหม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะเข้ามาพร้อมกันนะคะ เพราะเป็น The Lovers เนาะ มันจะต้องมากกว่าคนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ หรือคุณอาจจะมีคนคุยแบบหลายคนอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณจะต้องตัดสินใจหรือว่าคุณจะต้องเลิกกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองโสดนะคะ แล้วคุณก็ค่อยมาเลือกให้โอกาสคน อาจจะเป็นคนนี้นะคะ เพราะเป็น6เหรียญเนาะ เป็นการให้โอกาสอะไรอย่างนี้นะคะ คืออาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คือสถานการณ์จะเป็นเหมือนว่า คุณจะต้องตัดตัวเลือกทิ้งอะเพื่อให้เหลือคนหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็จะได้คบกันนะคะ คุณอาจจะฮอตมากก็ได้ หรือจริงๆพลังงานก็สลับกันได้ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาฝั่งเขาก็ได้นะคะ ที่ฮอตเหลือเกินนะคะ มีแต่คนเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเป็นเขาเขาก็จะตัดตัวเลือกหมดเลยนะคะ เหลือแต่คุณอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะถ้าเป็นฝั่งคุณก็อาจจะเหลืออาจจะทั้งสองคนแบบตัดตัวเลือกสุดท้ายแล้วก็คือ เหลือแค่สองคนได้คบกันนะคะ ทีนี้นะคะมาดูว่าคำแนะนำนะคะ จากไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ สองดาบนะคะ จะต้องมีเกณฑ์ตัดสินใจจริงๆด้วยนะคะ จะรักพี่เสียดายน้องไม่ได้หรอกนะกองนี้นะ The High Priestess นะคะ ยังบอกแล้วว่า The Hierophant นะคะ มันจะซ้อนกันอะตอนคุยนะคะ Page of Cups นะคะ 3ใบไม่เอาจ้ะ Ace of Wands นะคะ โอเค ไพ่ออกมาบอกว่านะคะ คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เลือกคนที่ใช่เท่านั้น คนที่ไม่ใช่ตัวจริงคุณก็จะต้องตัดออกไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ คือ ให้เลือกคนที่คุณรักนะคะ ให้เลือกคนที่คุณรัก อย่าเลือกอย่างอื่น อย่าเลือกความเหมาะสม อย่าเลือกความรวย อย่าเลือกความฉลาดอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกคนที่คุณรัก คนคนนั้นแหละค่ะ คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ โอเค มาขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ What waiting for นะคะ เดี๋ยวยังค่อยอ่านทีเดียวเนาะ Release your ex นะคะ ฮันนีมูนนี่จะได้ออกไปเที่ยวกันแล้วนะคะ เพราะว่าโควิดหมดใช่ไหม สำหรับใครนะคะที่รอ จริงๆมันก็รอได้ทั้งคนใหม่คนเก่าเนาะบางคนไม่ได้มีรักมาตั้งนานแล้วนะคะแต่มันไม่ค่อยมี energy ใหม่ๆเท่าไหร่นะคะบางคนอาจจะรอคนรักเก่ารอคนคุยเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นช่วงเวลาที่มันจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ Worth waiting for นะคะ คุณจำเป็นจะต้อง release นะคะแบบเหมือนกับปลดปล่อยพลังงานลบๆทิ้งไปให้หมดนะคะนะถ้าคุณเลือกที่จะ คุยกันอีกครั้งนะคะคุณจะต้องให้อภัยเขาให้ได้นะคะแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เริ่มต้นด้วยอะไรนะคะด้วยการไปเที่ยวคุณอาจจะได้ไปเที่ยวกันไปฮันนีมูนกันนะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะไปล่องเรืออะไรอย่างนี้นะคะปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างนี้นะคะ หวานจังเลยอ่ะ โอเค ลัคนาราศีอะไรนะคะคนหรือเขาอาจจะอยู่ ลัคนาราศีอะไรได้บ้างนะคะ มันหลายใบไปอะทุกคนแป๊บนึง ราศีเมถุนนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร อุ้ยมันออกมาสองอันอะ อ๋อราศีตุลนะคะแล้วก็ราศีสิงห์นะคะตุลกับสิงห์ ขอเช็คหน่อยนะกลัวแบบ บอกผิดนะคะ ทำหลายอย่างนะบางทีมันก็ลืมนะคะ เอ้ยขอโทษนะทุกคนมีราศีพฤษภนะคะว่าแล้วเชียวรู้สึกแปลกๆนะคะ ทรัสนะคะราศีพฤษภ กันมังกรนะคะ แล้วก็ตุลนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ อันนี้ก็เป็นคนชาวกองสองนะคะคุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีนี้ก็ได้นะคะ โอเค นี่ก็เป็น Pick a deck สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคน enjoy ในการดูคลิปนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากเนาะเป็นดวงทั่วไปนะคะ ดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าอยากจะให้ตรงนะก็มาดูดวงส่วนตัวกับหญิงดีกว่านะคะ โดยการ add Line ID มานะคะ ถ้าเป็นแบบ 3 คำถาม สั้นๆนะคะ แบบ จะได้ไม่ได้ จะดีไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ แจ้งสลิปแล้วก็ส่งคำถามมาไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าโทรคุยนัดเวลากันก่อนนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ รับคิวได้ทั้งวันนะคะ ก็โทรมาปรึกษาได้นะคะ แล้วก็ สำหรับเดือนไพ่ยิปซีว่างอีกทีก็คือเดือนมิถุนายนเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ